สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ อี พี ที่สี่ในเวอร์ชั่นคุยของ Do It Now นะคะ สำหรับวันนี้นะคะจะเสนอ สาม เคล็ดลับสู่ความร่ำรวย แม้เริ่มต้นด้วยเงินศูนย์บาทนะคะ สาม เคล็ดลับมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมี หนึ่ง ความเชื่อนะคะ สอง วินัยนะคะ สาม คิดบวกต่อผู้อื่นนะคะ ทีนี้มาดูข้อที่หนึ่งนะคะ ความเชื่อนะคะ ก็คือเชื่อว่าตัวเองจะรวยได้ด้วยพลังแห่งความมุ่งมั่นนะคะ ค่ะ ทีนี้ความเชื่อนะคะ จะมีพลังมหาศาลมากนะคะ ซึ่งสิ่งที่เราเชื่อนะคะ จะเป็นตัวกำหนดแนวคิดทัศนคติ และการกระทำของเรานะคะ หากคุณเชื่อว่าตนเองจะต้องจนตลอดไป เพราะไม่มีทุนทรัพย์มากพอ คุณก็จะไม่มีวันหลุดพ้นจากวังวนแห่งความยากจนเลยนะคะ แต่ถ้าคุณปรับความเชื่อใหม่ว่า ความมั่งคั่งเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นได้ด้วยความตั้งใจ ขยันอดทน และใช้ความสามารถที่มีอยู่อย่างเต็มที่ คุณก็จะเริ่มมองเห็นโอกาสรอบตัวนะคะ แล้วก็ลงมือสร้างความเปลี่ยนแปลงนะคะ จนก้าวสู่ชีวิตที่ดีขึ้นในที่สุดนะคะ จงปลูกฝังความเชื่อในเชิงบวกนะคะ เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ว่าสามารถบรรลุเป้าหมายได้ด้วยพลังความมุ่งมั่น แล้วสักวันคุณจะก้าวข้ามอุปสรรคทั้งหลายไปสู่ฝั่งฝันอย่างแน่นอนนะคะ อันนี้คือข้อที่หนึ่งนะคะ ทีนี้ข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองเป็นวินัยนะคะ ตรงนี้นะคะก็คือเอ่อวินัยก็คือการอดทนและทุ่มเทเพื่อสิ่งที่ฝัน แม้วันนี้จะยากลำบาก เท่าไหร่ก็ตามนะคะ ในส่วนของวินัยนะคะ ความมีวินัยคือรากฐานของความสำเร็จนะคะ การมีวินัยในการทำสิ่งที่ถูกต้อง แม้จะต้องฝืนใจแล้วก็ต้องอดทนนะคะ จะส่งผลให้คุณ บรรลุเป้าหมายในที่สุดนะคะ ลองนึกภาพว่าคุณตั้งใจออมเงินวันละเล็กละน้อย เพียงแค่งดขนมและเครื่องดื่มที่ไม่จำเป็น แล้วนำเงินนะคะมาเก็บสะสม หากทำอย่างสม่ำเสมอนะคะ สักวันหนึ่งคุณจะมีเงินก้อนใหญ่ พอที่จะนำไปลงทุนสร้างรายได้เพิ่มนะคะ การมีวินัยไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ทุกครั้งที่ คุณเอาชนะใจตนเองได้เนี่ย คุณจะแข็งแกร่งขึ้นนะคะ และความสำเร็จจะอยู่ใกล้มือมากขึ้นทุกทีนะคะ จงสร้างวินัยที่ดีให้กับตัวเอง แล้วคุณจะพบว่ามันคือทางลัดสู่ความมั่งคั่งอย่างแท้จริงนะคะ เคล็ดลับข้อที่สามนะคะ คิดบวกต่อผู้อื่นนะคะ ซึ่งคนรวยเนี่ยก็จะชื่นชมความสำเร็จไม่ตัดสินใครนะคะ แล้วก็พร้อมเปิดใจเรียนรู้จากคนเก่งและคนที่ประสบความสำเร็จนะคะ อันนี้เป็นลักษณะของคนรวยนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยที่เราเห็นเห็นกันส่วนใหญ่นะคะ คนที่ไม่ใช่คนรวยเนี่ย พอมองเห็นคนรวยปุ๊บก็จะ ตั้งข้อสังเกต ตั้งข้อสงสัยหรือว่าสรุปไปเลยนะคะ คือไม่ใช่ยังยังไม่ได้สังเกตหรือว่ายังไม่ได้สงสัยอะไรมากมายนะคะ คือมองเห็นปุ๊บสรุปแล้วก็ตัดสินเลยว่าเฮ้ยคอร์รัปชันละสิ เอ่อโกงเข้ามาละสิ หรือว่าขายยาเสพติดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเฮ้ยเขาทำอาชีพอะไรอ่ะทำไมรวยจังแบบว่าคำพูดที่แบบประชดประชันนะ คือมันไม่ใช่ลักษณะถามว่าเอ่อทำอะไรถึงได้รวยด้วยการที่ว่าเอออยากรู้ว่าเขาทำยังไงแล้วก็ไปศึกษาไม่ใช่แบบนั้นนะแบบว่าพูดเหมือนเหน็บเหน็บ เอ่อแซะแซะนิดนึงนะประมาณว่า เขาทำอะไรอ่ะถึงได้รวยอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่นะคะ คนที่ไม่ได้รวยเนี่ยมักจะมีพฤติกรรมแบบนี้ซึ่งต่างจากคนรวยเขาจะไม่ไปสนใจเลยว่า ไม่ไม่ไม่สนใจในทางลบนะคะพอเขามองเห็นปุ๊บเขาจะมีแต่ความสงสัยในทางบวกว่าเฮ้ยทำยังไงแล้วก็พยายามที่จะ ค้นค้นคว้าหาความรู้เพื่อที่จะ ทำให้ให้รวยได้ให้ตัวเองรวยได้ในที่สุดเขาก็จะรวยแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็ ทั้งสามข้อนะคะ สรุปมาแล้วเนี่ยความร่ำรวยก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนเงินในมือด้วยซ้ำนะคะแต่อยู่ที่ความเชื่อมั่นความมีวินัยแล้วก็การคิดบวกนะคะสำคัญที่สุดเลยนะคะความเชื่อมั่นความมีวินัยการคิดบวก แล้วก็เปลี่ยนมุมมองใหม่นะคะกล้าที่จะลงมือทำนะคะ แล้วสักวันความฝันจะไม่ไกลเกินเอื้อม ขอบคุณที่ติดตามรับฟังจนจบนะคะ และถ้าชอบเนื้อหาเกี่ยวกับการพัฒนาตนเองนะคะ รบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เรา ทำคลิปที่เป็นประโยชน์มาให้ท่านผู้ฟังต่อไปนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ